พี่น้อง ยามต่ง ปลาเข็งใหญ่ อันนี้ปลาค่อ นี่ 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 อันนี้ก็ปลาค่อพี่น้อง ยามต่งครับ น้ำกำลังมาพี่น้อง ฝนตก น้ำไหลบึ้ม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 อยู่ โอ้ย น้ำไหลบึ้มบึ้ม น้ำจนสิเต็มท่อ ฝนตกก็เลยมายามต่ง นี่ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ตัวบักใหญ่ จับใส่ไป ใส่ไปพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บปลาให้หมดก่อน นี่ นี่ นี่พี่น้อง ปลาเข็งตัวนี้ตัวบักใหญ่แล้วบัดนี้ นี่ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนเด้อ นี่พี่น้อง ผลงานต่งของเขามื้อนี้ น้ำจนสิเต็มอันนี้ท่อพี่น้อง เขาไปเบิ่งข้างเทิงพี่น้อง นี่ มื้อนี้ผลงานต่งของเขา มีปลาค่ออยู่พี่น้อง ปลาค่อตัวรุ่นๆ อยู่ ปลาเข็งตัวบักใหญ่พุ้น ปลาเข็งตัวบักใหญ่ ปลาค่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ